พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกวันศุกร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ เราไปที่สหรัฐอเมริกานะครับก็มีรายงานผลการกู้วิกฤตชัตดาวน์และวิกฤตขยายเพดานหนี้ ที่ที่สามารถนะครับสามารถทันก่อนกำหนดเส้นตายของสหรัฐอเมริกาว่า สำนักงานรัฐบาลทั่วอเมริกาก็ เปิดทำการอีกครั้งหนึ่งนะครับยุติการปิดทำการเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีเป็นนาน สาม สัปดาห์ครับส่วนตลาดหุ้นใน เอเชียนั้นก็เคลื่อนไหวในทิศทาง ในทิศทางบวกนะครับแต่ก็ไม่มีความตื่นเต้นมากนักนะครับเพราะนักวิเคราะห์ก็คาดเดาแต่แรกว่า สภาสหรัฐจะหาทางออกได้ทันในที่สุดครับ การผ่าทางตันในวิกฤตครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นช่วงก่อนกำหนด เส้นตายเวลา ยี่สิบสามจุดห้าเก้า นนะครับ วุฒิสภาสหรัฐลงมติเห็นชอบให้ผ่านร่างกฎหมายเปิดสำนักงานรัฐบาลและขยายเพดานหนี้ สิบหกจุดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์หรือราว สี่ร้อยแปดสิบสี่ ล้านล้านบาท ด้วยคะแนน แปดสิบเอ็ด ต่อ สิบแปด เสียงครับ ก่อนจะส่งมาตรการดังกล่าวนั้นไปให้สภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีสมาชิกพรรครีพับลิกันเป็นเสียงข้างมากพิจารณาผ่านกฎหมาย ด้วยคะแนน สองร้อยแปดสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เสียงนะครับ เอ่อก็เป็นเรื่องสำคัญจากนั้นก็จะส่งขึ้นไปถึงประธานาธิบดีบารักโอบามานะครับให้เป็นผู้ลงนาม แล้วก็จะส่งผลให้สหรัฐรอดพ้นความเสี่ยงของการถูกลดความน่าเชื่อถือมาได้อย่างวุดวิดนะครับต้องบอกอย่างนั้นก็ก็ผ่านไปได้อย่างวุดวิดนะครับ เอ่อมีคำกล่าวที่น่าสนใจนะครับของโอบามาที่บอกว่าเราต้องเลิกบริหารประเทศด้วยวิกฤตสักที และผมหวังว่าทุกคนคงได้เรียนรู้แล้วมันไม่มีเหตุผลว่าทำไมเราถึงทำงานร่วมกันไม่ได้ ทำไมเราจะมีความเห็นต่างระหว่างพรรคไม่ได้แต่ต้องมั่นใจว่าเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวอเมริกันนั่นเป็นคำกล่าวของโอบามานะครับ ประเด็นน่าสนใจคือเราต้องเลิกบริหารประเทศด้วยวิกฤตสักทีนะครับบ้านเราก็คงจะต้องนำความคิดแบบนี้ไปคิดกันบ้างเหมือนกันครับ โอบามาบอกว่าต้องเอ่อต้องมั่นใจนะครับ ว่าเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนชาวอเมริกันนะครับเราก็จะเร่งสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนให้ไว้ใจในการทำงานของสมาชิกสภาคองเกรสครับ บทบัญญัติดังกล่าวนะครับอนุมัติให้การ จัดสรรงบออกไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมครับรวมถึงยืดระยะการชำระหนี้ไปจนถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ถือเป็นเพียงทางออกระยะสั้นเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ ในขณะที่กฎหมายประกันสุขภาพหรือโอบามาแคร์ยังเป็นปมขัดแย้งของสองพรรคเช่นเดิมนะครับซึ่งจอห์นโบรเนอร์กับหัวหอกของรีพับลิกัน นะครับหัวหอกของรีพับลิกันก็ประกาศว่าจะเดินหน้าต่อสู้ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของสหรัฐก็พ้นจากภาวะที่วิกฤตไปแล้วนะครับไม่งั้นก็ลำบาก ก็ภาวะนั้นก็เกิดนะครับมีเส้นตายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ที่อียิปต์นะครับที่อียิปต์ก็มีประเด็นของ อันดีมันซูครับประธานาธิบดีอียิปต์ได้เตรียมพิจารณาร่างแก้ไขกฎหมายการชุมนุมจากการเสนอของคณะรัฐมนตรีนะครับท่ามกลางเสียงประท้วงของกลุ่มสิทธิมนุษยชนเลยนะครับ สาระสำคัญของการร่างแก้ไขฉบับดังกล่าวเป็นการจำกัดอำนาจในการชุมนุมและก็ระบุว่าจะชุมนุมได้ต้องขออนุญาตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก่อนนะครับ และก็ให้อำนาจกับตำรวจในการยกเลิกหรือเคลื่อนย้ายพื้นที่ชุมนุม ทั้งนี้ ยังมีอำนาจนะครับในการจัดเขตปลอดการชุมนุมอีกด้วยครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่มีการปรับปรุงในการแก้กฎหมายการชุมนุมนะครับ โดยนายกามานอิตนะครับกามานอิตเนี่ยเป็นประธานเครือข่ายอาหรับเพื่อสิทธิมนุษยชนได้ประณามเลยนะครับว่าการแก้ปัญหาโดยอาศัยกำลังฝ่ายความมั่นคงจะนำมาซึ่งความขัดแย้งที่รุนแรงขึ้นในอียิปต์นะครับขณะที่พรรคนัวนะครับพรรคอิสลามที่ใหญ่เป็นอันดับสองของอียิปต์ก็เรียกร้องให้นายมันซูออกมาดีเบตก่อนนะครับเพราะว่ากฎหมายการชุมนุม เป็นเรื่องที่อ่อนไหวก็เหมือนกับบ้านเราในตอนนี้นะครับแล้วก็เป็นกฎหมายที่อันตรายจึงควรผ่านการประชาพิจารณ์ครับไม่ใช่ว่าจะมาคิดแล้วก็ก็สรุปอะไรแบบนี้ก็คงไม่ได้นะครับนี่เป็นส่วนหนึ่ง ที่ที่สำคัญที่สุดก็เกิดขึ้นในอียิปต์ตอนนี้กฎหมายชุมนุมเนี่ยผมว่ามันจะต้องเกิดขึ้นทั่วโลกแล้วนะครับเพราะว่าโลกเริ่มจะมีการชุมนุมกันค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ มาถึงเรื่องนะครับเรื่องของดินฟ้าอากาศบ้างนะครับก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับในในแต่ละประเทศโดยเฉพาะในเอเชีย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเนี่ยนะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของ มาซาฟูมิคาวาชิมะนะครับซึ่งถือว่าเป็นนายกเทศมนตรีเมืองโอชิมะซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของกลุ่มเกี่ยวกับพื้นที่ประสบภัย ไต้ฝุ่นที่ชื่อชื่อเป็นไทยเลยครับชื่อวิภานะครับ หลังที่คาวาชิมะทำหน้าที่บกพร่องไม่ประกาศเตือนให้ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงนะครับแล้วก็เป็นผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสิบแปดรายแล้วก็สูญหายอีกสามสิบเก้ารายด้วยกันครับ คาวาชิมะออกแถลงขอโทษนะครับพร้อมระบุว่าเสียใจที่ไม่ได้ประกาศแนะนำให้ชาวบ้านอพยพ เนื่องจากตนอยู่ระหว่างการประชุม ขณะพายุพัดถล่มเข้าโอชิมะนะครับที่สำคัญการเตือนให้อพยพในช่วงพายุเข้าซึ่งมีฝนตกหนักอาจจะทำให้เกิดความสูญเสียมากขึ้นนะครับทางนี้เจ้าหน้าที่และหน่วยกู้ภัยร่วมหนึ่งร้อยนายได้เร่งออกค้นหาผู้ประสบภัยครับแต่กังวลว่ายอดผู้เสียชีวิตนั้นจะเพิ่มสูงขึ้นครับ วันเดียวกันนะครับที่ฟิลิปปินส์นะครับเบนิโนอาคิโนครับประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ได้เดินทางไปเยี่ยมเยือนผู้ประสบภัยเหตุการณ์แผ่นดินไหว เจ็ดจุดหนึ่ง ริกเตอร์นะครับแล้วก็ฆ่าชีวิตชาวบ้านอย่างน้อย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายนะครับโดยนำสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปมอบให้กับชาวบ้านที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวเมือง ทักบิรารันนะครับในจังหวัดโบโฮในขณะเดียวกันนะครับเจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าค้นหาผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องครับอันนี้ก็เป็น เอ่อเป็นภัยธรรมชาตินะครับที่ค่อนข้างลำบากนะครับที่ค่อนข้างลำบากในขณะที่ทางฟิลิปปินส์ ทางญี่ปุ่นนะครับแล้วก็บ้านเราในฝนตกครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามันก็เกิดภาวะที่ เอ่อ <coughs> มีความผวาโลกร้อนขึ้นมาอีกนะครับก็ซ้อนกันขึ้นมามันก็มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ นาย ไอ โอ เอ็น เทติโอตานะครับวัยสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวคิริบาสนะครับประเทศเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก ได้ยื่นอุทธรณ์ขอลี้ภัยในนิวซีแลนด์นะครับหลังหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองปฏิเสธคำร้องขอต่ออายุวีซ่าครับ เขาก็ให้เหตุผลว่าเกาะคิริบาสกำลังประสบวิกฤตภาวะโลกร้อนนะครับและส่งให้น้ำสูงขึ้นส่งผลให้น้ำสูงขึ้นครับในตอนนี้แล้วก็มีแนวโน้มว่าเกาะอาจจะจมทะเลในอนาคตทั้งนี้หากนิวซีแลนด์อนุมัติตามคำขอนะครับ นายเทติโอตาเนี่ยก็จะกลายเป็นผู้ลี้ภัยเพราะภาวะโลกร้อนเป็นคนแรกของโลกนะครับตอนนี้ภัยธรรมชาตินี่กลายเป็นเงื่อนไขสำคัญแล้วนะครับสำหรับการที่จะต้อง จะต้องมีการแก้ไขกันนะครับมีการแก้ไขกันในภาวะของชีวิตนะครับโดยเฉพาะชีวิตของการดำรงอยู่อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ มีประเด็นเกี่ยวกับ การคอร์รัปชันการรับใต้โต๊ะนะครับที่จีน สำนักข่าวซินหัวนะครับได้รายงานถึงสำนักงานตรวจสอบการคอร์รัปชันจีนนะครับได้สั่งตรวจสอบนายจีเจียนเหยอนะครับวัยห้าสิบหกปี จีเจียนเหยอนี่เป็นนายกเทศมนตรีเมืองหนานจิงนะครับและก็รองเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำมณฑลเจียงซูเจียงซูนะครับหลังพบข้อมูลว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับการรับสินบน ราวหนึ่งร้อยล้านบาทนะครับอันนี้ก็เป็นจีนก็จะเข้มข้นเรื่องของการรับใต้โต๊ะหรือการคอร์รัปชันมากในขณะนี้นะครับ คณะกรรมการตรวจสอบจะสืบสวนประเด็นคอร์รัปชันของนายจี้โดยเฉพาะการทุจริตเงินงบประมาณนะครับได้รับสินบนจากการให้สัมปทานบริษัทเอกชน ในโครงการก่อสร้างต่างๆซึ่งแหล่งข่าวในวงในนะครับก็เปิดเผยว่านายจี้รับค่าจ้างตอบแทนจากบริษัทที่รู้จักกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทครับ โอ้โหหนึ่งร้อยล้านบาทเนี่ยบางบางประเทศนี่เขาถือว่าเป็นเรื่องเล็กมากนะครับแต่ว่าที่จีนนี่ถือว่านี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ หลังที่ใช้อำนาจช่วยเหลือให้บริษัทดังกล่าวได้รับอนุมัติการก่อสร้างโครงการของรัฐบาลครับทั้งนี้สำนักอัยการสูงสุดจีนเผยว่าในช่วงแปดเดือนแรกของปีนี้ได้ดำเนินการสอบสวนคดีทุจริตกว่า สองหมื่นสองพัน คดีครับ โดยเป็นคดีที่จัดว่าทุจริตขั้นร้ายแรงถึงร้อยละแปดสิบเพิ่มขึ้นจากปีก่อนร้อยละ ห้าจุดเจ็ด นะครับแล้วก็มีผู้เกี่ยวข้องกว่า สามหมื่น คน เป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงพัวพันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคนนะครับอันนี้เป็นเป็นเงื่อนไขที่เกิดขึ้นในจีน ก็ต้องต้องต้องฟังเอาไว้เลยนะครับต้องดูเอาไว้เลยบ้านเรานี่พยายามจะรณรงค์เรื่องเรื่องการทุจริตนะครับแต่ว่ามันก็มีอะไรอีกหลายแสน หลายแสนหลายสิ่งนะครับต้องบอกอย่างนั้นมันมากมายจนไม่รู้จะเปรียบเทียบกันยังไงนะครับแต่ว่าก็ยังปราบปรามกันไม่ได้ทุจริตแค่หนึ่งร้อยล้านบาทนี่ถือว่าเป็นเรื่องจิ๊บจ้อยมากในบ้านเรานะครับแต่ว่าใน ในส่วนของประเทศต่างๆในขณะนี้ซึ่งซึ่งรณรงค์ที่จะต่อต้านในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเรื่องใหญ่หมดแล้วครับทุจริตการรับเงินใต้โต๊ะอะไรแบบนี้แต่ของเรานี่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปซะแล้ว นะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้มีอำนาจทั้งหลายก็มักจะกระทำตัวในลักษณะแบบนี้กันเป็นเป็นธรรมเนียมต้องถือไปเป็นอย่างนั้นเลยนะครับนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ประเทศล่มจมได้ ง่ายๆเลยถ้าไม่มีการแก้ไขและไม่มีการสอบสวนกันอย่างเข้มข้นแบบนี้แต่คำถามว่าในบ้านเรานี่ใครจะเป็นผู้สอบสวนล่ะครับมันก็ หยิกเล็บเจ็บเนื้อกันทั้งนั้นนะครับมันมีภาวะแบบนั้นเกิดขึ้นจริงๆเราไปที่ที่ที่สหรัฐอีกทีหนึ่งนะครับขณะนี้ <coughs> เราได้ผ่านการรำลึกถึงสี่สิบปีนะครับสิบสี่ตุลาสามสิบเจ็ดปีหกตุลานะครับ แต่ว่าที่อเมริกันครับก็เพิ่งฉลองวันโคลัมบัสเมื่อวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาครับ วันโคลัมบัสนี่เป็นวันครบรอบเหตุที่นักสำรวจคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับขึ้นฝั่งที่ทวีปอเมริกาครั้งแรกในปีพ.ศ. สองพันสามสิบห้า พ.ศ. นะครับสองพันสามสิบห้า ซึ่งก็นำไปสู่การล่าอาณานิคมพื้นเมืองโดยจักรวรรดิตะวันตกขณะนั้นและกลายเป็นประเทศต่างๆในเวลาต่อมานะครับรวมทั้งสหรัฐอเมริกาเองด้วยครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับปีนี้มีการรณรงค์ในสังคมออนไลน์อเมริกันให้ละเว้นการเฉลิมฉลองวันโคลัมบัสนะครับและเรียกร้องให้รัฐบาลกลางสหรัฐยกเลิกวันหยุดราชการดังกล่าว หรือไม่ก็ให้เปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นครับมันก็มีความจริงแล้วมันก็เป็นวันที่ฉลองกันมาทุกปีนะครับแต่ปีนี้มี มีการเรียกร้องนะครับให้มีการรณรงค์ในสังคมออนไลน์อเมริกันให้ละเว้นการเฉลิมฉลองวันโคลัมบัส สิบสอง ตุลาคมนะครับและเรียกร้องให้รัฐบาลกลางสหรัฐ ยกเลิกวันหยุดราชการในวันนี้ด้วยนะครับ เอ่อแล้วก็ให้เปลี่ยนชื่อเป็นอย่างอื่นนะครับเนื่องจากว่าถึงแม้โคลัมบัสจะถูกยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษผู้ล่องเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก จนค้นพบทวีปอเมริกานะครับแต่ประวัติของโคลัมบัสเต็มไปด้วยเรื่องด่างพร้อยนะครับตามหลักฐานก็ระบุว่าโคลัมบัสได้สถาปนาตนเป็นเจ้าเมืองและก็ปกครองชนพื้นเมืองอย่างโหดร้ายทั้งจับใช้แรงงานปล้นทรัพย์สินทรมานร่างกายนะครับและเมื่อชาวพื้นเมืองต่อต้านระบอบของโคลัมบัส วีรบุรุษผู้นี้ก็สั่งปราบปรามอย่างรุนแรงอันนี้คือต้นแบบเลยนะครับคือโคลัมบัส เชื่อกันว่าการพิชิตอเมริกาของโคลัมบัสนำไปสู่การเสียชีวิตของ ชาวพื้นเมืองกว่าสามล้านรายนะครับก็ต้องย้ำอีกทีนะครับว่าการพิชิตอเมริกาของโคลัมบัสนั้นนำไปสู่การเสียชีวิตของชาวพื้นเมืองกว่าสามล้านราย ชาวอเมริกันหัวก้าวหน้าจึงเสนอว่าวันโคลัมบัสเป็นการเชิดชูจักรวรรดินิยมนะครับและก็เป็นการเหยียดเชื้อชาติผ่านการบิดเบือนทางด้านประวัติศาสตร์ครับ ไม่ว่าความเห็นนี้จะถูกหรือผิดนะครับแต่ที่น่าสนใจคือชาวอเมริกันสามารถถกเถียงเรื่องประวัติศาสตร์และวีรบุรุษของชาติตนเองได้อันนี้สำคัญมากครับแต่บ้านเราเถียงไม่ได้นะครับ เอ่อเป็นเป็นการถกเถียงกันได้อย่างเสรีมีสิทธิ์ในการตีความอย่างเต็มที่ครับประวัติศาสตร์เกิดขึ้นแล้วครับยังไงก็ตามต้องมีการตีความใหม่ครับจะให้มันเปลี่ยนแปลงไปมันคงเปลี่ยนแปลงยากนะครับเพราะว่าแต่ว่าเราสามารถตีความมันใหม่ได้ครับนั่นเป็นเงื่อนไขสำคัญ ต่อจากในประเทศนะ มันมันต่างกันนะครับมันต่างจากในประเทศของเราซึ่งประวัติศาสตร์มักถูกผูกขาดโดยผู้มีอำนาจนะครับอีกครั้งยังมีหลายประเด็น ที่พูดถึงไม่ได้และก็ถูกกลบทับไว้จนถึงทุกวันนี้กรณี สิบสี่ ตุลาคมนี่ก็เป็นกรณีหนึ่งนะครับมันเป็นกรณีหนึ่งที่ทำให้เราต้องต้องคิดเลยว่าเพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้ว อ่าไม่ไม่ไม่รู้ถึงเรื่องราวเหล่านี้มันก็เลยเป็นเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ ภาวะทั้งหมดทั้งสิ้นนี้เกิดขึ้นนะครับเป็นความสับสนกันอยู่ในพอสมควรก็ต่างคนต่างพูดกันไปยุคสมัย เปลี่ยนไปนะครับต่างคนก็อ้างถึงยุคตัวเองว่า เอ่อมันมันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในมิติคิดของตัวเองแล้วตามยุคตามสมัยที่ว่ากันไปนะครับ มาที่อินโดนีเซียครับก็เป็นเรื่องคล้ายๆที่จีนเมื่อครู่นี้นะครับคือตอนนี้มันมีการปราบโกงกันหมดแล้วนะครับ หน่วยงานปราบทุจริตคอร์รัปชันอินโดนีเซียก็จับกุมแอนดี้มาลารันนะครับมาลารันเก่งนะครับแอนดี้มาลารันเก่งนี่เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาและเยาวชนเพื่อสอบสวนในข้อหายักยอกเงินนะครับโครงการก่อสร้างศูนย์กีฬา สามพัน ล้านบาทนะครับโดยนายแอนดี้ลงจากตำแหน่งเมื่อเดือนธันวาคมปีก่อนนะครับและเป็นเป็นรัฐมนตรีคนแรกที่ต้องลาออกเพราะตกเป็นผู้ต้องสงสัยทางนี้คดีดังกล่าวเป็นหนึ่งในหลายกรณีอื้อฉาวนะครับที่ทำให้พรรครัฐบาลเสียคะแนนนิยมขณะใกล้จะมีการเลือกตั้งในปีหน้านะครับอันนี้ก็เป็น เป็นจุดที่ทำให้มีมีการเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เอ่อมีเรื่องที่เอ่อ <coughs> ที่สำคัญเรื่องหนึ่งนะครับที่ เราต้องพยายามมองประเด็นนะครับให้เห็นชัดเป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำนะครับ ในด้านการศึกษาในบ้านเราในขณะนี้เขาบอกว่าปัญหาการศึกษาในบ้านเราตอนนี้ในประเดประดังเข้ามาจนจับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับจะแก้เรื่องอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก่อนหรือจะแก้เด็กคิดวิเคราะห์ไม่เป็นอันนี้เป็นปัญหานะครับพื้นฐานเลย จะแก้ในเรื่องอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก่อนหรือว่าจะแก้เรื่องเด็กคิดวิเคราะห์ไม่เป็นนะครับ หรือปัญหาเด็กอ่อนภาษาอังกฤษก็เป็นปัญหาอีกนะครับนักศึกษาจบปริญญาตรีตกงานเกือบหนึ่งเอ่อหนึ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่นรายนะครับเพราะผลิตคนไม่ตรงกับความต้องการของตลาดตลอดจนปัญหาแท็บเล็ตแล้วก็เป็นกลายเป็นปัญหาแท็บเหลวไปแล้วต้องว่าอย่างนั้นเลยนะครับ แต่ที่กำลังระบาดหนักก็คือคุณแม่วัยใสครับหรือเด็กท้องในวัยเรียนประเทศไทยมีคุณแม่วัยใสมากเป็นอันดับสองของโลกนะครับและมากที่สุดในเอเชียอันนี้เป็นสถิติที่น่าคิดมากๆทีเดียวครับ ผู้ใหญ่ในกระทรวงศึกษานะครับได้ไปตรวจราชการในโรงเรียนแถบภาคกลางนะครับแล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กตั้งแต่ระดับมัธยมสองนะครับกลายเป็นคุณแม่วัยใสเยอะจนน่าเป็นห่วงนะครับ เด็กๆเหล่านี้ไม่ได้รับการดูแลจากครอบครัวนะครับพ่อแม่ส่วนใหญ่ก็เลิกอาชีพทำนาแล้วก็หันมาเป็นลูกจ้างโรงงานครับตื่นเช้ามาก็ต้องไปทำงานกลับค่ำๆมืดๆนะครับทิ้งเด็กๆอยู่บ้าน ต้องช่วยเหลือตัวเองอยู่กันอย่างอดๆอยากๆนะครับบางครั้งก็ไม่ได้ไปโรงเรียนอันนี้เป็นการสำรวจมานะครับต่างจากครอบครัวที่มีฐานะดีครับครอบครัวที่มีฐานะดีในบ้านเรานี่ก็อย่างที่ทราบกันจะส่งลูก เรียนโรงเรียนนานาชาติที่มีชื่อเสียงจากต่างประเทศครับหรือไปเรียนเมืองนอกหวังจะให้ลูกเก่งภาษาอังกฤษตั้งแต่เด็กๆถ้าเป็นโรงเรียนรัฐบาลก็ต้องประเภทดีนะครับประเภทดีประเภทเด่นประเภทดังนะครับเพื่อเรียน เพื่อต่อไปจะได้ต่อยอดไปเรียนมหาวิทยาลัยดังๆนะครับจนจบมาทำงานดีๆยิ่งตั้งตั้งแต่อาเซียนจะมีการรวมตัวเป็น เอ อี ซี เนี่ยคนชั้นกลางก็ต้องกระเสือกกระสนส่งลูกเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษครับหรืออย่างน้อย โรงเรียนสองภาษาก็ยังดีนะครับอันนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เห็นความแตกต่างเหลื่อมล้ำเลยครับแต่สำหรับคนชั้นล่างครับรายได้ชักหน้าไม่ถึงหลังหรือชนชั้นรากหญ้าอย่างที่เราพูดกันก็อย่างเก่งก็ไม่เกินโรงเรียนวัดนะครับหรือโรงเรียนชุมชนในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ที่ครูก็ไม่มีเวลาสอนเด็กๆนะครับเพราะต้องคร่ำเคร่งทำผลงานเลื่อนขั้นตัวเองนะครับจะได้เงินเดือนสูงๆมาใช้หนี้พอถึงเวลาสอบก็ใช้วิธีบอกข้อสอบแทนนะครับเกรดจะได้ดีๆโรงเรียนจะได้ไม่เสียชื่อเอาเป็นอย่างนั้นไปนะครับ แล้วก็จึงไม่แปลกนะครับที่เด็กที่เรียนโรงเรียนดีๆ ก็ยิ่งถีบตัวหนีห่างจากเด็กยากจนที่เรียนโรงเรียนทั่วๆไปนะครับทำให้ช่องว่างทางการศึกษาช่องว่างทางสังคมและเศรษฐกิจ ยิ่งถ่างขึ้นเรื่อยๆครับ โดยเฉพาะในยุคไร้พรมแดนอย่างทุกวันนี้ครับคนระดับล่างๆที่ไม่มีโอกาสทางการศึกษาก็ยิ่งไม่มีที่ยืนในสังคมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นประเด็นที่น่าคิดทีเดียวซึ่งมันเป็นความไม่เท่าเทียมกันในสังคมสมัยใหม่จริงๆนะครับสำหรับบ้านเรานี้โดยเฉพาะ ประเด็นของการศึกษาซึ่งนับวันก็จะเป็นเรื่องที่ที่ลำบากลำบนนะครับต้องบอกตรงๆนะครับมันมันไม่สมดุลการศึกษาที่ไม่มีดุลยภาพเนี่ยมันก็ดุลยภาพเนี่ยมันก็ ทำให้ประเด็นต่างๆนี่ลำบากนะครับมันมันไม่สามารถที่จะทำให้การพัฒนาการนั้นไปไปไปถึงกันได้ต้องบอกอย่างนั้นนะครับมันก็จะกระจุกอยู่ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับนี่เป็นเป็นภาวะทางการศึกษาที่เราต้องนั่งมองในประเด็นที่น่าสนใจทีเดียวครับ มาถึงข้อสรุปอันหนึ่งนะครับที่ผมว่ามันเป็นข้อสรุปที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับ เอ่อเป็นเรื่องราวของอะไรล่ะครับโลกหลังคศสองพันสิบห้านะครับก็อีกไม่กี่ปีอีกสองปีข้างหน้านี้ครับ ในคศสองพันนะครับสหประชาชาติได้กำหนดเป้าหมายของการพัฒนาไว้แปดข้อหลักด้วยกันนะครับและตั้งเป้าไว้ว่าภายในสิบห้าปี ทั่วโลกจะบรรลุเป้าหมายเหล่านี้ให้ได้ครับเป้าหมายของ ยู เอ็น นี้เป็นที่รู้จักกันในชื่อ เอ็ม ดี จี นะครับ Millennium Development Goals นะครับจุดประสงค์หลักแปดข้อนี้ได้แก่การขจัดความยากจนนะครับการศึกษาขั้นประถม อันนี้ก็เป็นเรื่องของการศึกษาล้วนๆนะครับนำมาเป็นอันดับแรกเลยความเท่าเทียมทางเพศนะครับจนถึงการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยมีสมาชิก สหประชาชาติหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าประเทศยอมรับว่าจะช่วยกันทำงานเพื่อให้โลกเข้าสู่เป้าหมายเหล่านี้นะครับแต่บ้านเราในปัญหาการศึกษาก็เห็นอยู่แล้ว นี่เหลืออีกสองปีก็จะครบกำหนดนะครับหมายความว่าโลกถึงเวลาที่จะหันกลับไปดูว่าสิบห้าปีที่ผ่านมาครับเราได้ทำอย่างที่รับปากไว้หรือไม่ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนกันยายนตุลาคมกำลังจะเข้าพฤศจิกายนช่วงปลายปีแล้วนะครับสหประชาชาติกำลังประชุมประจำปีกันอยู่โดยผู้แทนของกลุ่มสมาชิก เข้าร่วมการประชุมด้วยครับโดยหัวข้อหลักของการประชุมคือเราจะพัฒนาโลกไปในทิศทางใดหลังปี สองพันสิบห้า คือหลังจากที่ เอ็ม ดี จี หมดเวลาลงนั่นเองนะครับ ในเรื่องนี้ข้อเสนอของนานาชาติไม่แตกต่างกันมากมายนักนะครับคือเน้นไปที่เรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ การแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนสิทธิมนุษยชนสิทธิสตรีนะครับปัญหาการก่อการร้ายและก็ปัญหายาเสพติดครับส่วนประเทศหมู่เกาะขนาดเล็กนะครับจะเรียกร้องเรื่องโลกร้อนเหมือนคาริบาสเนี่ยนะครับเพราะต้องเจอกับปัญหาระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็กลัวว่าเกาะจะจมนะครับส่วนประเทศแอฟริกาก็บอกเป้าหมายตาม เอ็ม ดี จี ที่ตั้งไว้นะครับก็คงบอกว่ามันคงไม่สำเร็จนะครับมันคงไม่สำเร็จง่ายๆก็คิดกันอย่างนั้นนะครับประเด็นที่เสนอกันมากก็คือการทำงานของ ยู เอ็น ครับโดยเฉพาะคณะมนตรีความมั่นคงที่ไม่มีประสิทธิภาพเขาเน้นคำนี้เลยนะครับไม่มีประสิทธิภาพและไม่เป็นประชาธิปไตยครับทำให้การแก้ไขไม่เป็นที่ถูกใจชาวโลกนะครับเหมือนเลือกที่รักมักที่ชังครับซึ่งทั้งหมดนี้คงมีสาเหตุมาจากระบบวีโต้นั่นเองนะครับนะครับที่โหวตยกเลิกได้เนี่ยนะครับ โดยเหตุนี้จึงมีข้อเสนอจากหลายประเทศนะครับให้เพิ่มจำนวนสมาชิกในคณะมนตรีความมั่นคงแบบถาวรนะครับจากห้าประเทศซึ่งมีสหรัฐมีอังกฤษมีฝรั่งเศสมีรัสเซียและก็จีนก็บอกว่าควรจะบวกญี่ปุ่นเยอรมนีบราซิลและก็อินเดียเข้าไปด้วยนะครับอีกเรื่องที่น่าสนใจมากคือหลายประเทศบอกว่าห้าประเทศที่มีอำนาจวีโต้นั้นไม่ควรจะใช้อำนาจนี้เพื่อปกป้องการกระทำที่เป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะครับเช่นการสังหารหมู่ประชาชนอันนี้ต้องต้องไม่นั่นต้องต้อง ต้องมั่งต้องอะไรล่ะครับต้องไม่ควรใช้อำนาจนี้เพื่อปกป้องการกระทำที่เป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาตินะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือหลายประเทศบอกว่าห้าประเทศที่มีอำนาจวีโต้นะครับไม่ควรจะใช้อำนาจนี้ ซึ่งก็ถือว่านี่เป็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือความจริง ยู เอ็น ตั้งเป้าไว้แต่แรกแล้วว่าให้สมาชิกคุยกันว่าหลังปี สองพันสิบห้า โลกควรจะเดินไปทางไหนครับแต่กลายเป็นว่า ยู เอ็น โดนตอกหน้าไม่เบานะครับในเรื่องการทำงานที่ที่ไร้น้ำยานะครับที่หรือที่ไม่มีประสิทธิภาพข้อเสนอจากหลายประเทศจึงออกมาทางเดียวกันคือถึงเวลาที่ต้องปฏิรูปสหประชาชาติเสียทีอันนี้มันกับย้อนแย้งทันทีเลยครับต้องปฏิรูปสหประชาชาติเสียทีครับ หากมองย้อนประวัติศาสตร์นะครับจะเห็นว่าการจัดตั้ง ยู เอ็น นั้นไม่ได้อยู่บนหลักการว่าสมาชิกทุกประเทศมีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับแต่เชื่อว่าการจรรโลงสันติภาพการจรรโลงสันติภาพนะครับจะทำได้ดีกว่าเมื่ออยู่ในมือของมหาอำนาจเพียงห้าประเทศ แต่เมื่อคิดอย่างนั้นแล้วนะครับคนสร้างสหประชาชาติจึงมอบดาบศักดิ์สิทธิ์คืออำนาจวีโต้นะครับให้แก่สมาชิก มหาอำนาจเหล่านั้นนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องหนึ่งที่น่าคิดทีเดียวนะครับมอบให้กับอังกฤษ สหรัฐฝรั่งเศสรัสเซียแล้วก็จีนนะครับการเพิ่มสมาชิกในคณะมนตรีความมั่นคงอาจไม่ใช่เรื่องยากนะครับแต่การมอบอำนาจวีโต้ให้สมาชิกหน้าใหม่คือสิ่งที่ยากสุดๆครับ ก็ต้องต้องถามว่ามีใครที่ไหนนะครับที่อยากจะแบ่งอำนาจของตนให้กับคนอื่นไม่ว่าจะแวดวงธุรกิจไล่ไปจนถึงการเมืองท้องถิ่นการเมืองระดับชาตินะครับแล้วก็การเมืองระดับโลกอย่างนี้อันนี้เป็นประเด็นสำคัญมากนะครับที่ทำให้เรา ต้องกลับมาขบคิดกันใหม่เลยนะครับว่ามันมันมันเป็นส่วนสำคัญสำหรับการพัฒนาพัฒนาโลกนะครับเราก็ต้องถามกันว่าโลกนี้เป็นอย่างไรนะครับมันก็ทำให้ชีวิตของแต่ละ แต่ละประเทศนะครับชีวิตในแต่ละประเทศนั้นมีทิศทางที่จะ ที่จะดำรงอยู่ได้ครับนั่นเป็นเรื่องที่เราอยู่ร่วมกันในโครงสร้างของ ของโลกนะครับที่ถือว่ามันเป็น มันเป็นภาวะสำคัญชีวิตวันนี้มีความทุกข์เหลือเกินนะครับแต่อยากจะให้จำไว้ว่า มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับที่ไม่ชอบการถูกคุกคามโดยโดยทั่วไปของโลกนี้มีลักษณะแบบเดียวกันครับธรรมชาติของมนุษย์นั้นย่อมไม่ชอบการถูกคุกคามกดขี่นะครับ ไม่ว่าจะด้วยกำลังอาวุธท่าทางหรือแม้แต่วาจาครับเพราะฉะนั้นการพูดจาอะไรกันกับใครก็ตามนะครับ คนเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะคำนึงถึงผลที่จะตามมาไม่ใช่เอาแต่ความสะใจการพูดเสียงดัง นะครับต้องการหยุดยั้งคนอื่นด้วยการตะคอกดักคอถ้าทำแบบนี้บ่อยๆก็ไปไหนก็จะไม่มีใครอยากจะเดินด้วยครับโครงสร้างของการดำเนินการของโลกปัจจุบันนี้มันออกมาลักษณะของอำนาจนิยมแบบนี้แหละครับใช้เสียงที่ดังนะครับใช้โอกาสที่จะกระทำต่อคนที่ด้อยโอกาสกว่าเป็นอย่างนี้เสมอนะครับโลกเราถึงไม่ค่อยจะสงบนักใครได้เปรียบก็พยายามจะสร้างอำนาจนิยมในเชิงความได้เปรียบและชิงช่วงชิงความได้เปรียบนั้นมาเป็นของตัวเสมอครับ นี่คือเรื่องราวของโลกทั้งหมดนะครับในพบโลกวันนี้นะครับวันศุกร์สุดสัปดาห์วันนี้เวลาหมดลงครับผมสกุลบุณยทัตเป็นผู้ดำเนินรายการพบกันใหม่ในวันจันทร์ครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
พบโลก